สองว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพี่น้องสุภุทุกคนครับผมมาพบกับสองบ่าวในป่ายางนาครับผมมื้อนี้
นี่สองบ่าวผ้าเขาไปยังหน้าครับผม
เนียนครับผม
มันนี่มาแต่งกิ่งเนาะ
มาแต่งกิ่งต้นยางนาครับ ให้แสงเพิ่นเขาได้ครับผม
ครับสองบ่าวสิปลูก ต้นไม้ในป่ายางนาครับผม ต้องการแสงครับ ใบเพิ่นเกาคุ้มต้นไว้
เนียนครับผม
แม่นครับ
วันนี้ใส่เลื่อยไฟฟ้าครับมื้อนี้
ครับ ผ้าตัดแต่งกิ่งครับผม
ต้องเบาตัดไป
วันนี้สิเข้า3 ปีเด้อครับผม
เนียนครับ
นี่
ตัดไปรอบก่อนนี่เพิ่นขึ้นเร็วอย่างขนาดครับปีนี้
แม่นครับ
เลยนี่รอบสองครับตีแตง
เพราะว่าสองบ่าวกับปลูกผักหวานในป่ายังหน้าเนาะ
เนียนครับ
ย่านแสงเขาบ่ถึงครับผม
ผักหวานในแห้งมักแดดอยู่เนาะ
แม่นครับ
อากาศเอาๆครับผม
นี่กำลังงามเลยครับผม โอ้เป็นแถวดีครับขนาด นี่ครับผักหวาน
ส่วนผักหวานแล้วมาปลูกตั้ง100 กว่าเนาะ
ติดอยู่ประมาณ30 ต้นครับผม
เนียนครับ
นี่ใส่เครื่องตัดเอาเลยครับผม พอแล้ว
นี่ต้นนี้ก็แต่งเนาะดอกก่อน
แม่น
บางต้นก็บ่ได้แต่งครับผม
เป็นอุโมงค์เลยบัดครับผม
พอดีครับยังไม่ล่างยางนี่สิบ่ต่ำแล้วครับ
ครับ
มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยครับผม
โอเค
งานหลงบ่
เพราะว่าก็ต้องตัดออกหลาย เพราะว่าสิเข้าหน้าแล้งนะครับผม ต้องตัดพอประมาณครับ
สักหน่อยก็ต้องเริ่มในไหน้ำแล้วครับ แต่ว่าต้น
ปกติว่าได้แต่งช่วงนี้เด้เขาแต่งช่วงหน้าฝนครับผม
แม่น
นี่โอ้
นี่นะ
ปลูกบ้างแต่ต้นน้อยๆเนาะ
จริงเพิ่น อันนี้ต้นบานนี่ใหญ่เร็วๆครับนี่
ปีหน้าก็มีเห็ดให้เก็บแล้วครับผม แม่นครับ
ต้นนี้สิบ่ได้แต่งครับ ต้นนี้ต้นเนาะ ต้นนี้นะครับผมช่วงหน้าฝนนี่ตาเห็ดนี่ขึ้นขาวเต็มเลยครับนี่
แม่นครับผม ปีหน้าบ่แน่เนาะว่าเนาะ ปี69นี่แหล้วครับผม
นี่ครับออกแท้ครับต้นนี้ ว่ารอบก่อนนี่ขาวแห้งครับ
ลำต้นใหญ่แห้งครับผมป๊าด พู้นน่ะอุ้ยเทียบเบิ่งเบาเทียบแขนใส่ลำต้นเบิ่ง
ดี ฮะ โอ้ยเทียบพอได้เลยนี่มึงเนี่ย
<laughs>
น้อยๆเลยแขนเบาต้นครับนี่
ครับ พู้นน่ะอู้ต้นบักสูงเลยครับผมวัน
ต้นสูง
โจงโปงเลยบัดนี้
ในย่างง่ายขึ้นนะครับผม สองเบาขั้นแตงนี่ย่างไปกับฟาดหัวไปครับผม
แม่นครับ มันนี่สูงอยู่แล้ว
แมน
มื้อนี้สองบ่าวว่าสิใส่ปุ๋ย กอไผ่พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้ใส่ครับผม
แมนครับผม
ครับ
จักไปใส่แน่ครับมันนี่
หั่นต้นผักหวานครับผม สองบ่าวก็สิแสงเพิ่นฮอดครับ
ต้นนี้สูงครับ
แต่งออกง่ายๆเลยครับ ต้นผักหวาน ให้รับแสงแดด
อันนี้กิ่งตอนครับนี่
แม่นครับ ตัดออกหมดเลยเปล่า
ว่าสองบ่าวเห็นเพิ่นเก็บอยู่ทางเหนือเนาะ อากาศร้อนกับผมยอดเพิ่นแตกดีดีครับ
แม่นครับ นี่เปล่าเอาออก3อันนี่
พอดีได้ปกเหงาเพิ่นเนาะ
แม่นครับ ครับ
หน้าแรงพอดีครับเดี๋ยวปกเหงาเพิ่นจังบ่แห้ง
โอ้ยงามคักเด้อครับผม โอ้ ยแต่น้อยเท่าใหญ่ครับผมพี่น้องก็เห็นสองบ่าวปลูกมา พุ่นละครับผม จนหอดทุกมื้อนี้จนท่วม 2-3 คนยืนละครับผม โอ้ย
ต้นกระสูง
พาต้น ได้ยื้อเอาครับผม
ผักหวานโซนนี้ยังติดหลายอยู่ครับผม เป็น10ต้นเลยครับ
ต้นผักหวานครับผม เอาออก3ได้บ้างนี่
ในปกเงาพอดีครับ
นี่ครับ แสงกับเขาครับผม
ไอ้แสงมันเขาหอดครับนี่
โอเคสวยงามครับ นี่ว่าต้นหนึ่ง
ต้นใหญ่แห้งครับ
แม่นครับ ท่วมหัว
อ๋ออยู่บ้าน
พอแล้วพอแล้ว
พอกันเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นบ่ต่ำหัวแล้ว
แม่นครับจังหน่อยใบเพิ่นกระโลนมาทับนี่จังหน่อยก็บ่มีหญ้าแล้วครับนี่
แม่นครับจังหน่อยก็เห็ดก็ออกเต็มเลยครับบัด โอ้ยสูงคักสูงแน่ เอาสูงแน่จังหน่อยเด้อบ่าวนี่ เอาสูงแน่จังหน่อยนั่นล่ะฮอดมือบ่าวนั่นล่ะ
ขนาดแค่2 ปีกว่าคือเขา3 ปีต้นใหญ่แห้ง
แม่นครับผม ถือว่าสมบูรณ์เติบเนาะว่าเนาะ
แม่น ดีแน่ครับผมว่าพื้นที่นี่เป็นป่าเก่าครับ
โอ้ย ต้นสูงคักสูงแน่ ปลูกทั้งเบิด7 ไร่ครับผมประมาณ พันกว่าๆนะว่าเนาะ
แม่นครับ
1,200 1,300 1,400 1,500นี่แหละครับผม รวมกับป่าบากใน
ตัวนี้ตัดกิ่งมันออกได้เบาๆเลย
ป่าไผ่น้ำครับ ใส่
นี่
ตัดในว่าเพิ่นสิเตี้ยแม่นตัดสองข้างเลย
ทางขางออกเลยเนาะ
โอ้ง่ายแต่ละ เลื่อยไฟฟ้าง่ายง่าย แต่มันก็ซัดขึ้นได้บาดนี่
สบายแท้ครับนี่การใส่แนวนี้เดี๋ยวบ่ขาดได้ครับนี่
แมน โอ้น่ะ
โอ้
มันก็สิซัดขึ้นได้บาด
เพิ่นยืดขึ้นครับบัดนี้
แมน แต่งออกครับผม ระวังมือเด้อ หันเอาออกอีกนะ สองเงาสองงา สามงา
สองงานเนาะ
แม่นครับ มาแต่งสองแถวคู่กันบ่
แม่น สองแถวคู่กันมา
ดินสองบาทยังชุ่มแห้งเนาะบ่าเนาะ
ชุ่มแห้ง
ถ้าแต่งช่วงนี้มันก็สิซัดขึ้นซัดขึ้นได้ไหมครับผม
นี่แหละอากาศแดดเป็นได้นี่
แม่นครับ
ครับ สองบางหดน้ำช่วงหน้าแล้งรับรองขึ้นสูงขึ้นนี่ครับ
นี่สองสามต้นครับผม ซาขาวขึ้นเต็มเลยครับ
นี่ครับ ขึ้นหลายแห่งครับนี่
แม่น
3-4 ต้นนี่ละนี่
ไอ้ต้นตรงต้นซื่อในเด้อครับผมต้นง้อแน่ครับผม ตามธรรมชาติของเพิ่น
เอาออกบ้าง
เอาออกอยู่ป่ะจะบ่ส้นหัว เอาแบบที่บ่ต่ำหัวเฮานะบ่าวเวลาเฮาย่าง
แม่นบ่ได้ยังง่ายๆเนาะ
แม่นครับ
นี่ละต้นนี่ละ อ้อมเลยพี่ล่ามมาหอดพี่
ต้นนี้เอา
ตาขาวเพิ่น
ทั้งขางเฮาออกก็ได้เดี๋ยวไว้แต่ สองกิ่งนี่
ไป
คุณเอากิ่งทั้งหัวบ่าวคุณ นั่นล่ะพอแล้ว
ตัวนี้ไว้ซะเนาะ
แม่นเอาไว้
เพราะว่าลำเป็นไงแห้ง
ปีนี้คาดว่าสิออกหลายต้นอยู่ครับผม เพราะมันปีหน้าเนาะ <laughs> ถ้าฝนตก
ปีนี้ไป ปีหน้า
นี่ก็สิเป็นทางเข้าสวนของสองบ่าวครับผม เข้าไปโซนป่าไผ่ครับผม แล้วก็โซนนี้รถไถมาไถปั้นให้สองบ่าวเรียบร้อยแล้วครับผม นี่สิปลูก เห็ดตับเต่าครับโซนนี้ แต่น่าจะเป็นพื้นที่สีเขียวทั้งเบิดแหละครับ นั่นก็เป็นป่ายูคาลิปตัสครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศครับ เหลืออีกหลายครับผมเขาก็แต่งแถวแรกครับ เดี๋ยวแต่งแล้วสองบ่าวสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกรอบนึงเด้อครับผม จงโปงเลยบัดครับผม ตัดออกหลายเพราะยังครับผม ต้นผักหวานให้เพิ่นถึกแดดครับ
แค่แนวปีนี้มีคอยมีเครื่องทุนแรงนะ
แม่นครับ
แกงต่อผักหวานครับ
แม่นครับ ของบ่าวก็สิหามาปลูกเพิ่มอีกเนาะเนาะ
แม่น
แต่ว่าปีนั้นสองบ่าวปลูกแล้ว ห่มเพิ่นบ่มีครับผมมันก็เลยตายไปแน่
เพราะว่าตอนทองมาปลูกต้นยางนากำลังต้นน้อยๆครับผมซ้ำกันครับก็เลยบ่มีห่ม
แม่นครับ นี่ต้นพะยุงครับผม
เอาต้นน้อยๆออกครับ
ครับ ผมคิดเลยว่าสิต้นสูงปานนี้ครับผม ต้นไม้2 ปีกว่าครับ
ดีกว่าขนาดนี้ครับผม
เลี้ยงมดแดงเนาะมาเนาะ
บ่ว่าแล้วเบา แม่นเดี๋ยวต้นยางนาจะกองครับผม
แม่น ปกติเห็นในคลิปเพิ่นเลี้ยงในขวดครับผม
แม่น
สองบ่าวมีพื้นที่ของเจ้าของนี่ สิเลี้ยงลองเบิ่งครับ ตัดออกอีกนะบ่าว นี่มันสิขึ้นผล
ว่าเนาะ
เอาอีกสอง
ตอนนี้เนาะ
แม่น
ให้แน่ครับปีนี้มีซอยทุนแรงหลายเติบครับ
เหลือไว้ครับต้นตรงๆต้นพะยุง บริเวณนี้สองบ่าวเอาเชื้อเห็ดไข่ลงครับผม เห็ดไข่ขาว
เดี๋ยวนี้ไข่ลงเต็มเลยครับนี่นู่น
แม่นครับ ตัดออกเลย เป็นมืดแห้งครับผม
ปลาติดเลย
เอาออกอีก สูงๆ เอาออกอีกว่าเห็ดระโงกเพิ่นบ่มักแบบคึมๆครับผม เพิ่นมักโป่งๆจังหน่อย
แมน
ต้นนี้ มันเป็นต้นไม้4 ปีครับผม
ตอนที่สองมาไปเก็บเนี่ยเพิ่นที่อยู่โล่งๆเนาะ
แม่นครับ นี่
ถ้าที่ทุกคนนี่เนาะแบบนี้
ตอนนี้ ทางใดละบ่าว
ตาดอยเพิ่นขึ้นไหมบ่
บ่แหนงเพิ่นก็ขึ้นเห็นบ่ เพิ่น
ตอนนี้ออกเนาะ
เดี๋ยวจงไว้ก่อนตอนนี้เห็นบ่เพิ่นกำลังขึ้นครับผม
เอาพิจารณาก่อนเนาะ
นี่ เขาต้องตรงจงตัวนี้ไว้นี่บ่าว นี่เพิ่นกำลังขึ้นใหม่
แม่นต้นตรงนี้นะ
ครับเดี๋ยวให้เพิ่นใหญ่ก่อน
เดี๋ยว
จังแต่งตัวนี้ครับ
นี่ก็ต้นกระย่อมครับ
ต่อเพิ่น แต่งออกเลยบ่าว
ออกอยู่บ่บาง
เอาออกเลย กระย่อมน้ำมา กระย่อมนี่ออกให้เพิ่งแดงเนาะ
แมนเป็นเปลือกแดงขาลายครับ
แน่นครับ ไม่เฮ็ดฟืนได้เบิดนี่บ่าว
ในเบิดเดี๋ยวนี่เพิ่นแห้งก่อนมาเก็บเอานี่
นี่ตัดออกอีกแน่น สองงา
แสงเพิ่นเข่า
โอเค พี่เป้าต้นพี่ มันขึ้นหลายเห็ดก็ว่าอย่าออกครับผม
ได้ครับใบไม้เพิ่นแห้งใบเพิ่นร่วนมาเอาไม้เป็นฟืนครับ
ครับ
แต่นี่ตัดแค่บ่กี่เดือนยังขึ้นครับผู้นี้
แม่นครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม
ปกติถ้าคนแล้วมันอยู่น้ำสิใหญ่เร็วกว่านี้เลย
แม่นเพิ่นได้ฟังเสียงคนและเสียงเพลงนำเนาะ
ฟังเสียงคนจมกัน
<laughs> เพิ่นน่ะโอ้ยสูงขนาดเลยครับผมพอแต่งออก จงโปงเลยบัดนี้ โอ้ชื่นใจเด้ครับผม แต่งออกเรียบร้อยแล้วครับผม นี่โซนนี้ งามเลยบัดครับผม โอ้ยสวัสดิ์เสวยครับ นี่ต้นผักหวานหลายหลายครับหนึ่งต้นสองต้นปูนซื้อพุ่น สามต้นสี่ต้นห้าต้นครับผม แต่งออกให้เพิ่นรับแสงครับ พี่นาสิได้เก็บยอดให้พี่น้องเบิ่ง โอ้เพิ่นถ่วมหัวบาต้นเลย
แต่งออกแล้วยางงามเลย
เอาคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำละสองบ่าวเข้าสวน มืดๆครับผม ก็เลยค่ำเร็ว เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมจำพอกันกับสองบ่าวมื้ออื่นว่าสองบ่าวสิพาเฮ็ดหยังเนาะ ครับเดี๋ยวสองบ่าวขออนุญาตแต่งกิ่งยางนาให้มันได้หลายที่สุดเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ครับผม
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับผมบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แต่งตัวให้มันได้หลายกว่าเก่าครับผม
แม่นครับ